ครับสวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ สวนไผ่ channel นะครับ วันนี้เรามาดู
เย็ดจับปลาขึ้นหน่อยที่ปลากระโดดออกเลย
ชาวบ้าน
บ่ให้มันจับมันสิล้ม
เข้าถัง
ยกยอเอาปลานะครับ
ถ้ามันเถินน้ำอ่ะ
ดูครับ
ไปตั้งนั่นเนี่ยค่อยๆมองที่นี่
ที่ได้นะครับ
มองไม่ที่
ได้เยอะมาก
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวพี่เนสจะกระโดดลงไปตรงนี้
นะครับ
ต้องกังวล ดูถ้าเนสกระโดดไม่ทันเนี่ยพุทธิมา
หลังจากที่ฝนตกลงมา 2-3 วันซ้อนนะครับ ผลก็ปรากฏเป็นอย่างนี้นะครับ ดูปลากระโดดหยองแหยงหยองแหยงนะครับ
เก่งแท้เนสตบมือให้
อ้าวยก นะครับโอ้โหกระโดดออกเยอะแยะ
เรายกแรงๆยกแรงๆ
ดูครับ ดูครับโอ้โห
<laughs>
สำหรับช่วงนี้ ปลา แทบทุกตัวนะครับ ไข่เต็มท้องเลยนะครับ เป็นช่วงที่ปลา กำลังว่ายทวนน้ำ ขึ้นมาเพื่อ จะไปหาที่วางไข่นะครับ
ลงมานั่งจะสิยืนโกงๆอยู่สั่นนั่งลงกับพื้นเลย
นั่งจังไดคนสิเทปลา
อันนั้นก็กระสอบหนึ่งแม่นบ่ครับนั่น
ครับแม่น
โอ้โหได้2กระสอบแล้วนะครับ
โอ้น้ำไหลอยู่นี่
ปลาตัวใหญ่ๆ
โหล
ถุงหนึ่ง
น้ำนี่ดีเนาะ
อีกถุงหนึ่งครับ
โหลนี่ดี
ดูครับดูครับโอ้โห
เอาชัดเจน
ชัดเจนครับชัดเจนเอาตักเลยครับ
เว้าน้ำโหลนี่ดี
เอาเพิ่นสิจับเด่นเพิ่นเป็นตำรวจเด้
เว้าน้ำไหนเว้ย
จับไปลงผักเด็ก
จับไปนั้นไง
นิดน้อยพี่เสกว้ายว่าเต้าจังเสีย
เว้ายากยากเว้าแฮงใส่ก็บ่ได้
มันยังหลงออกมาน้ำจังไหนบุ
มันคนหนีเนาะเพื่อ
ว่าเป็นหยังดอก
ตัว
ไปแล้ว
นะครับ
เอาบ่ไหวแล้ว
โอ้แห้งก็บ่ได้โอ้แห้งก็จมจังซี่
เรียกให้ปูมัดมือนี่
ป้าเอาถุงออกให้ผมเบิ่งแน่ผมอยากทายของเจ้า
เอาเมื่อมือจะบดทันเว้ย
ตัวน่ะ
น้ำบัวกะ
โอ้ย เยอะมากนะครับ
จ้า
นี่กระสอบหนึ่ง
จ้า
นี่ก็กระสอบหนึ่ง
จ้า
ข้างล่างอีกนะครับ โอ้โห
มันหัวก็ถือว่าทำนี่เด่น
เอายก
ถือว่าน้ำมาเนี่ย
เอาหนึ่งสองสามเออ
โอ้โห
เอาไปละกี่คุกแห
เยอะมากครับ
แล้วคุณพ่อแล้ว
เออคนได้หลายแนว
ว่าน้ำดีตาบ่ดีเว้ย
เดี๋ยวเมียพ่อไหว
มันบวก
เจ้าน้ำมาให้ปู่กินหน่อย
บ่นี่
ที่รถหมดแล้วเหรอ
น้ำหมดแล้ว ง่ายๆหมูหัวก็มี
ปลาเขากลมกัน
โอ้น้ำเว้ย
เป็นปลาเขากลม
อยากเป็นยับเป็นหน่อยเป็นนั่นอยู่แบบนี้
โอ้โห ตักเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้วย
เขาเรียกว่า
บ้านหนองผือนะครับ
ฝายบ้านหนองผือ
ปลาเยอะมาก ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับดูครับดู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  ดูดูครับ ได้ทีละประมาณ
2 กิโล ถึง 3 กิโล
2 กิโลครับ 2 ถึง 3 กิโล
เว้าน้ำมันเว้าม่วน
ครั้งละ
ที่เราความหมายมันน่ะ เว้าว่าได้
บอกไปเมื่อบ้านแต่ตายกินตายบ่
สิเอาจักสอบนี่
เดี๋ยวก็กลับบอกค่ะ
เต็มสอบสอง
รับรองยกไม่ไหวครับ
ค่ะ กลับจะกลับเดี๋ยวจะเอาเด็กไปบ้าน เพราะว่ามันหนีเข้ามาก
ขึ้นเลยครับ
หนึ่ง
กระโดดแล้ว
สองสาม
โอ้โห
น้ำเก่งเลยอ่ะ
นี่ครับ เยอะแยะมากครับ ซับ ฮะไปแล้ว ยอติดแล้วครับ ไม่ได้
เดี๋ยวเอาใหม่
โอ้ยแต่ก็ยังได้ครับแต่ก็ยังได้ เอา
เอา
ครั้งนี้เลยที่ละ3 โลครับเอาดูครับ ดูครับดูครับ ดูครับ
3 กิโล
กลับบ้านยังไงใจเย็นๆเดี๋ยวตำรวจมาจับ
ไปแง่งมาแล้วไปเอากล้องเอากล้อง
มัน
มาเราเบิ่งดัง
เดี๋ยวเด้อ
ดัง3 เส้น 3 เส้น5
เอายก
เอา
เอายกต้มเอา
เอ้ย
เย้ สุดยอดจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้3 กิโล เดี๋ยวนี้หนักกว่าหมูเลย3 โล
พี่ถามไม่ได้ขาดใจเลยนะ
3 โลเที่ยวนี้ เที่ยวบ้านตัวนะ
เมียบ้านเนี่ยจะไหนโตป่าก่อน
สำหรับลำห้วยนี้ก็อยู่ที่
ป้า
บ้านหนองผือ
ป้ามันเบานะ
ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ปลาบ่หลายหรอกปลาไม่กันเนาะ
น้ำที่ไหลลงไปก็จะไหลลงไปที่ แก่งละว้านะครับ
บ่หลาย ไม่ตัวเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หมายอ่ะ